สวัสดีครับทุกคนน้ำจากช่อง ThanatS ครับ คือผมเนี่ยเดือนเนี่ยค่อนข้างยุ่งมากๆเลยครับ คือแบบหลายอย่างถูก delay ออกไปครับ แล้วก็ผมต้องบินไปทำธุระที่เวียดนาม ซึ่ง flight schedule มันไปไปมามามันแบบมันเลื่อนไปเลื่อนมาทุกคน ผมก็เลยแบบว่ากลัวจะมาไม่ทันในงาน MTO ของแบรนด์กางเกงเอวสูงอีกแบรนด์หนึ่งที่ผมชอบมากๆ ที่ร้าน The Decorum ครับ นั่นก็คืองาน MTO ของแบรนด์ Echizenya นั่นเองครับ ก็มันเป็นช่วงที่ผมอาจจะไม่อยู่อ่ะ เพราะฉะนั้นผมก็เลยแวะมาที่ร้าน The Decorum ก่อนครับ แล้วก็มา fitting ตัวกางเกงไว้ก่อน แล้วเดี๋ยวเลือกผ้าเนี่ยค่อยมาเลือกทีหลังเนาะ แล้วก็เรื่องโมเดลก็เดี๋ยวค่อยเลือกทีหลัง แต่ว่าอย่างน้อยเราอยากรู้ไซส์เราก่อนว่าเราใส่ไซส์ประมาณไหนครับ คือจริงๆก็มีไซส์ที่ใส่ประจำอยู่แล้ว แต่ว่า ก็มาลองให้ทุกคนดูแล้วกันว่าทรงของ Echizenya มันเป็นยังไงเนาะ silhouette มันเป็นประมาณไหนครับ โอเค เดี๋ยวผมลองให้ดู นี่ครับทุกคนทรงของ Echizenya มันจะเป็นประมาณนี้ครับ เป็นทรง contemporary ที่แบบเราเห็นกันทั่วไปเนาะ
แล้วถ้าแบบทรงที่ไม่ค่อยเห็นทั่วไปมันจะเป็นทรงประมาณไหน
ก็ ทรงอย่างนี้อ่ะ ทรงแบบอาร์ตโอกี้อะไรเงี้ยอะไร
เอาดีๆ ไม่นี่ความรู้จริงๆอยากรู้
อ๋อไม่มันก็เป็นทรงแบบ ทรงมาตรฐานไงคุณ เป็นทรงที่แบบใส่ยังไงก็หล่ออ่ะ ทรงแบบที่เราใส่กันทั่วไปอ่ะ
แต่คุณใส่แล้วสวยเลยนะ
เอาผมใส่สวยอยู่แล้วเพราะผมใส่ไซส์นี้อยู่แล้ว แต่ว่าคือเนี่ยผมก็จะมาเก็บตัวเลขไว้ก่อนไว้คุณ แล้วก็เดี๋ยววันที่แบบเขามาก็ผมค่อยแบบดูว่าจะเลือกผ้าเลือกโมเดลอะไรอีกทีครับ เพราะว่าวันนั้นนะผมจะอยู่ที่เวียดนามครับ ผมให้ดู silhouette คร่าวๆครับ คือเนี่ย ก็เป็น silhouette ที่เข้าใจง่ายครับ แล้วก็คิดว่าเราน่าจะเห็นกันอยู่แล้วเนาะ ใครๆที่แบบเป็นแฟน Echizenya ก็จะ get ว่าผมหมายถึงอะไรครับ คือบริเวณที่มันจะมีlegroom ครับ ก็คือจะเป็นบริเวณ hip ไปจนถึง บริเวณต้นขาเนาะ แล้วค่อย taper ไปตรงด้านล่างครับ คือผมต้องบอก trick อย่างหนึ่งในการสั่ง Echizenya ก็คือว่าปกติผมอาจจะใส่กางเกงไซส์50 ครับ แต่ว่า Echizenya มันจะมีความ slim นิดนึงเนาะ เพราะฉะนั้นผมจะเลือกใส่เป็นไซส์ 52 แต่ว่าเก็บเอวเข้าให้เป็น 50 ครับ แล้วก็ใช้ทรงของ 52 เป็นหลัก อันนี้คือแบบปกติที่ใส่เนาะ ดูผ้านิดนึง คุณมีผ้าให้ดูแบบนิดนึงปะนิดเดียวจริง
นิดเดียวนะดูเยอะไม่มีให้ดูนิดเดียว
ดูเยอะไม่มีด้วยเหรอ
ให้ดูนิดเดียวอ่ะ
คือในสำหรับวันงานจริงอะทุกคน มันจะมีผ้าที่มันเยอะกว่านี้ครับ แต่ว่าอันนี้คือผ้า basic ปกติที่เราสั่งกันได้อยู่แล้วใช่ไหม
ครับ
ก็จะแบบ
เนี่ยละหมดแล้วด้วย ดูเลยอันนี้สั่งไม่ได้นะ
อันนี้ก็เป็นตัวแบบ โอเค
สวยว่าถ้าสวยก็เก็บไว้ในใจอย่างเดียวซื้อไม่ได้
เนี่ยแบบให้ดูแบบเร็วๆครับเร็วๆง่ายๆ ซึ่งพวกเนี้ย ใครที่สั่งปกติอ่ะก็น่าจะแบบ เห็นกันอยู่แล้วเนาะ
คุณเคยซื้อ
แต่ว่าสำหรับในวันงานอ่ะคือมันจะมีผ้าที่พิเศษกว่านี้ คือ เรียกว่ามีทั้งแบบ cotton มีวูมีแบบ lizard มี
มีลิซ่าด้วยเหรอ
จามารีอะไร
มีหมดเลยผ้างูจระเข้
ผมพูดเล่นครับทุกคนคือ ในงานน่ะถึงมันจะใช้ชื่อว่าเป็น MTO ก็จริงครับ แต่ว่า ผมว่ามันกึ่งๆจะ MTM เหมือนกันเนาะเพราะว่ามันจะมีโมเดลให้คุณเลือกถึง 7 โมเดล แล้วทีเนี้ยสิ่งที่คุณสามารถปรับได้ครับ มันคือเอวแล้วก็เรื่องของความยาวเป้า ซึ่งคุณสามารถปรับให้เอวมันสูงขึ้นกว่าปกติของโมเดล Echizenya ได้ครับทำให้ผมรู้สึกว่าสำหรับกางเกงอ่ะการ custom ประมาณนี้ครับมันก็เพียงพอแล้ว คือตัวแบรนด์ Echizenya เป็นแบรนด์จากญี่ปุ่นที่เก่าแก่มากเนาะแล้วก็ทำกางเกงนี่แหละมาแบบ 70 กว่าปีแล้วครับซึ่งมันก็บ่งบอกอะไรหลายอย่างทุกคนคือทั้งความชำนาญทั้งความเชี่ยวชาญอะไรอย่างเงี้ย Echizenya ถือว่าเป็นระดับ top ของญี่ปุ่นไม่สิผมว่าเป็นระดับ top ในวงการเหมือนกันครับ แล้วก็ไม่ว่าจะเป็น Pitti Uomo หรืองานแฟชั่นใหญ่ๆอะไรอย่างเงี้ย Echizenya เองก็มีบทบาทในนั้นทุกครั้งนะครับ ทีนี้ที่ผมบอกไปว่า silhouette มันเป็นประมาณไหนอ่ะผมขอขยายความเพิ่มนิดนึงครับทุกคนเดี๋ยวขอตั้งกล้องก่อนนี่ครับ คืออีกอย่างหนึ่งที่ผมมองว่า Echizenya ทำได้ดีมากๆ แล้วแบรนด์อื่นทำไม่ได้ครับ มันคือบริเวณขอบกางเกงตรงนี้ครับผม นี่เห็นไหม คือบริเวณตัว waistband ตรงเนี้ย คือถ้าเป็นแบรนด์ที่แบบไม่ได้special ด้านการทำกางเกงอะไรเงี้ยเขาก็จะเอา size adjuster ครอบไว้ระหว่างตัวเนื้อกางเกงกับตัว waistband ครับ ซึ่งมันเป็นวิธีการทำเก็บ detail ที่มันง่ายกว่า แต่ว่า Echizenya เป็นแบรนด์ที่ทำ size adjuster ไว้บนขอบกางเกงออกมาได้สวยมากครับ คือ proportion และการทำแบบ detail ต่างๆอะคือเขาทำถึงจริงๆครับ อันนี้เป็นจุดอีกจุดหนึ่งที่ผมชอบในแบรนด์ Echizenya ทุกคน คือถ้ามองว่าแบรนด์ที่ทำ ready to wear แล้วเขาทำถึงขนาดนี้ผมว่าก็มีแค่ Echizenya แหละที่ทำถึง และนี่ก็เป็นโอกาสดีครับ ที่เขาจะมา MTO ซึ่งเราสามารถเลือกโมเดล และเลือกผ้าได้ครับ คือผ้าเนี่ยผมอยากให้คุณมาดูในวันงานครับ เพราะว่า ผมได้ยินมาว่ามันพิเศษจริงๆ แต่ผมก็ยังไม่เห็นนะว่ามันมีผ้าอะไรบ้าง แต่ว่าที่สำคัญคือโมเดลให้เลือกอะเยอะ ผมถามเรื่องโมเดลกับคุณได้หรือเปล่า
เจ็ดแบบอะนะ
เออโมเดล7แบบ
โหบอกไม่หมดมีเยอะ
เยอะแค่เดี๋ยว7แบบเยอะเท่
เยอะ เยอะกับ มันเยอะพี่น้ำมันเยอะ
โอ้โห
มันเยอะมันเยอะ
เองมา
เห็นแล้วเหรอ
เอ้าเขาก็ลง IG ป่ะ อ้าว นี่ป่ะ
นี่ไง
ใช่ป่ะใช่ป่ะ
อันนี้อะไรอ่ะ
Classic Size Adjuster ครับ
อ่ะ
อันนี้คือที่ผมใส่ถูกป่ะ คือตัวนี้
ไปต่อ
อ่ะไปต่อ
ถือกล้องให้ มันได้
ไม่ผมถือได้ อันนี้เป็น
เนี่ย
two piece with belt loop ต่างกันยังไงวะ
ก็มี belt loop เป้า
อ๋อ
โถ ตายแล้ว
ชื่อก็บอกอยู่
Sartorial ตัวจริง
อันนี้เป็นแบบโมเดลที่เป็น belt loop ครับ คือจะไม่ได้มี side adjuster ข้างๆเนาะ แล้วก็อันนี้เป็น piece เดียวครับ จีบเดียว อันนี้น่าลอง อันนี้คือเกอร์ขาครับ แต่เกอร์ขาเนี่ยผมมองว่าอาจจะแบบว่า เข้ากับ cotton อะไรอย่างนี้มากกว่าเนาะ ก็ลองมาดูแล้วกันนะครับ ผมว่าโมเดลเกอร์ขาน่าลองครับ ยังไงก็ลองดูใน IG ของ The Decorum ครับเขาเพิ่งลงโพสต์ไปว่ามันมีโมเดลประมาณไหนบ้างเนาะ ก็ลองดูครับ อย่างที่ผมกล่าวไปทั้งหมดคิดว่ามันก็เป็นแบรนด์ที่ คุณก็ไม่ควรจะพลาดแหละ คุณมีอยู่แล้วก็จะ get ที่ผมบอกนะว่าแบบ มันหมายความว่าอะไรครับ แต่ว่าถ้าเกิดว่าใครยังไม่เคยมีผมว่ามันเป็นโอกาสดีครับ ที่จะได้ลองในกางเกงที่แบบที่ผมบอกไปว่ามันแบบ detail ดี การตัดเย็บดี ทรงดี ในราคาที่ไม่ได้แพงไม่ได้บวกเพิ่มขึ้นเยอะเลยครับ แล้วก็สามารถที่จะ custom ผ้าและทรงได้ครับ
งาน MTO Trunk Show ครั้งแรกของ Echizenya จัดที่ The Decorum Penthouse นะครับ แล้วก็มีตั้งแต่วันที่ 25 ถึงวันที่ 28 ตุลาคมนี้เนาะ ก็ใครที่อยากมี Echizenya ตัวแรกผมมองว่างานนี้ไม่ควรพลาดด้วยประการทั้งปวงครับ แล้วก็สำหรับใครที่มีอยู่แล้วเนี่ยอยากมาลองโมเดลใหม่ๆ ผ้าหายากก็มาได้เช่นกันครับ แนะนำให้จองกันเข้ามาก่อนก็ได้ครับ แต่ว่าใครจะ walk in ก็ได้เช่นกันเนาะ แต่ถ้าอยากเอาชัวร์ก็แนะนำให้จองที่ The Decorum ไว้ก่อนครับ
มันสตาร์ทเท่าไหร่ครับ
12,250 บาท
สตาร์ทที่ 12,250 บาท
อันนี้ยังไม่เหยียบคันเร่งนะ แค่สตาร์ทอย่างเดียว
แค่สตาร์ทอย่างเดียวไม่เหยียบคันเร่ง
ใช่เหยียบคันเร่งไป
ผมว่าคุณก็ตลกดีเหมือนกันนะ <laughs> เป็นผ้าอะไรครับในราคาสตาร์ทพอจะบอกได้ไหม
มีหลายผ้า cotton มั่งวูลมั่งลินินมั่งเยอะ
อ๋อโอเค อ๋อใน range เริ่มต้นนี่ก็คือมีทุกเนื้อผ้าให้เลือกแล้ว
ส่วนมากก็น่าจะเป็น cotton
ส่วนมากก็น่าจะเป็น cotton <laughs> ลองมาดูในวันงานทุกคน ลองวุกมาดูเชื่อผม โอเคครับ bye